เครดิตผู้แปลเพจแปลจนหลังเดาะ V2 สามารถสนับสนุนเพจผู้แปลได้ทาง True Wallet และธนาคารกรุงไทยตามนี้ได้เลย น่าหงุดหงิดจริงๆ เจ้าพี่บ้านั่นกลับบ้านไปเจอดีแน่ การไม่ได้มาเที่ยวเล่นที่สระว่ายน้ำช่วงซัมเมอร์กับสาวๆถือว่าเป็นประสบการณ์ชีวิตที่ดีของหนุ่มๆแต่ตอนนี้หลัวเว่ยเฉินกำลังตกอยู่ในสถานการณ์ที่กลืนก็ไม่เข้าคายไม่ออก คือว่า ย้อนกลับไปเมื่อ3 ชั่วโมงที่แล้ว นี่ลูกชายเอ๋ยเมื่อไหร่ลูกจะพาหนูหลินมาเจอแม่สักทีล่ะ แม่อยากขอบคุณที่เธอช่วยลูกไว้อ่ะ คือว่าแบบว่า ไม่ค่อยว่างเลยอ่ะ อีก2 วันเป็นวันหยุดสุดสัปดาห์ใช่ไหมแม่มีตั๋วสระว่ายน้ำอยู่3 ใบลูกกับน้องสาวลูกแล้วก็หนูหลินไปด้วยกันสิ ขอบอกไว้ก่อนเลยนะนี่ไม่ใช่คำขอแต่เป็นคำสั่ง ใครมันจะไปกล้าใส่ชุดแบบนี้ล่ะเนี่ยไม่ต่างกับแก้ผ้าเลย ว้าวพี่เย่สวยจังเลย Good job ข้าไม่ได้อายนะข้าไม่เคยใส่ชุดว่ายน้ำเฉยๆ จ้าจ้าไม่ได้อายจ้าไม่อายเลยจ้า แล้วทำไมพี่หลินไม่เปลี่ยนชุดด้วยล่ะคะ หนูเตรียมชุดว่ายน้ำของพี่หลินมาให้ด้วยดูสิสวยมากเลยนะพี่ต้องใส่ดูดีมากแน่ ไม่เป็นไรดีกว่าพี่ว่าพี่ขอพายดีกว่านะ แม่ไม่ต้องอายไปนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของการฝึกเหมือนกันเดี๋ยวสิพี่เย่เชื่อผิดไปแล้ว อย่าเข้ามานะ ไม่อย่านะ <laughs> ก็แค่เนี้ย ว้าวพี่หนิงสวยมากเลยค่ะ น้องซีก็สวยมากเหมือนกันนะแต่จะว่าไปน้องซีนี่เหมือนแม่จังเลยนะเหมือนมากจริงๆโลลิเหมือนกันเลยอ่ะ ฉันเหมือนแม่นะคะส่วนพี่เขาเหมือนพ่อ นี่เจ้าไม่ไปว่ายน้ำหรอกเหรอ เหตุผลที่ฉันไม่อยากภาษาว่ายน้ำเพราะว่าฉันว่ายน้ำไม่เป็นนี่แหละ งั้นเหรองั้นก็มาสิในฐานะที่ข้าเป็นอาจารย์ของเจ้าเดี๋ยวข้าจะช่วยสอนเจ้าเอง แล้วน้องหลัวซีไปไหนซะแล้วล่ะ รู้สึกเหมือนว่าจะออกไปซื้อเครื่องดื่มนะว่าแต่พี่เป็นห่วงน้องฉันจังเลยนะ ก็แค่มาเที่ยวด้วยกันเองนะไม่เห็นจะต้องกังวลขนาดนั้นเลยนี่นะ ใครจะรู้ล่ะ ดูเหมือนว่าน้องสาวเจ้าจะเจอปัญหาอยู่นะ หน่อยพวกสารเลวแกกล้ามาวอแวน้องสาวฉันเหรอ นี่คนสวย คิดว่าทำเครื่องดื่มหกใส่เสื้อฉันแบบนี้แล้วจะขอโทษเฉยๆแล้วมันจะหายงั้นเหรอฮะ นายเป็นใครนายมาเดินชนฉันเองไม่ใช่เหรอ เฮ้ยนี่แกจะบอกว่าลูกพี่ฉันจงใจกันแหละแบบนี้ต้องสั่งสอนสักหน่อยแล้ว เด็กไม่ดีแบบนี้ต้องสั่งสอนนะ เดี๋ยวฉันเจอ เฮ้ยนี่แก แม่งเอ้ยใครวะจะมาแทงแม่งอ๋อเมื่อกี้นายจะแทงใครฮะ เฮ้ยนี่พวกเธอคิดจะชดใช้เรื่องนี้ยังไงฮะ เฮ้ยลูกพี่ไม่ต้องเสียเวลาพูดหรอกผมว่าเราควร นี่แกกล้าแตะต้องน้องสาวฉันสินะ พวกแกคงอยากตายมากใช่ไหม ถ้าอยากตายมากนักไม่ตายซะ แล้วไงมีใครอยากจะลองนี้อีกไหม เฮ้ยฝากไว้ก่อนเถอะหน้าข้างหน้าพวกแกโดนดีแน่ พี่สาว ว่าไง ชิบหายแล้วเอาจริงๆนะพวกนั้นก็น่ากลัวเหมือนกันนะพี่กลัวจนตัวสั่นเลยอ่ะขอบใจพี่มากนะถ้าไม่ได้พี่ช่วยฉันคงแย่ไปแล้วไปกันเถอะอย่าไปสนใจเรื่องไอ้พวกนั้นเลย เจ้ากับข้านี่ช่างเหมือนกันจริงๆเจ้าคิดเช่นนั้นใช่ไหมล่ะ หลัวลี